ผู้ชนะคู่ที่สองซุปเปอร์แบงค์
เอ่อทำไมครับ
อาชีพเท่าไหร่ครับแปลมาอย่างงี้
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นจากใครครับผม
จากบนล็อกสามหมื่นแล้วก็นาอูมวยไทยลง
โอ้ Muay Thai ไม่ใช่ไปดูที่มุมตะกี้นะ
ครับ
เป็นไงคู่ชกวันนี้คู่ชกเรา
ก็แข็งแรงครับ
แข็งแรงนะ เรามั่นใจชนะลูกไหนครับ
ก็ดักเตะดักแทงไปเรื่อยครับ
อ๋อแล้วได้เหลี่ยมตัวยกที่สี่
ครับ
วันนี้พิกัดนี่เป็นไงบ้าง
ก็ใหญ่ไปนิดนะครับร้อยหกร้อยห้ายังได้
เราต่อยที่นี้ทุกไฟต์เลยนะ
ครับ
ไม่ไปแถวโทบ้างครับผม
ก็ขอประกบให้ลงที่นี่ครับ
เป็นไงไฟต์นี้แจ้งเกิดได้สำเร็จแล้วเกือบแย่เหมือนกัน
ครับ ดีใจเหมือนกันครับ
ดีใจไหม เตรียมตัวมาดีไหมไฟต์นี้เตรียมตัวมาหลายวันไหม
ก็ ทีแรกเขาให้มาแทนครับ แล้วทีนี้เขาเลื่อนมาหนึ่งอาทิตย์เขาเลยมาลงอาทิตย์นี้ได้รวมประมาณแปดวันครับ
อืม ก็ถือว่ายังผ่านอยู่
ครับ
สุดท้ายแล้วความสำเร็จนี้อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณนาวิทย์เจกิ๊กพี่แกน ขอบคุณเทรนเนอร์นากิตพี่ปาล์มขอบคุณเพื่อนๆในค่ายประจำทุกคนด้วยครับ ถ้าไม่มีทุกคนคงไม่มีวันนี้ครับ
สู้ต่อไปครับน้องชาย